เราจะ ทำการทาลิปสติกค่ะ ติดมือ สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมารีวิว เพื่อนใจร้ายแต่ว่าหลังก็คือ บึงหนองโคตรค่ะ บึงหนองโคตรนะคะแล้วก็ เรามาเริ่มจากที่แป้งก่อนนะคะ เป็นเงินนะคะ เปิดไม่ได้เพราะตอนนั้นก็คือแม่หนูค่ะกำลังจะไปซื้อกาแฟ เปิดไม่ได้อะ ท่านผู้ชม โอ้ เปิดได้ก็ได้แล้วทีนี้เราจะจะมา นี้นะคะ เฮ้ย เสร็จแล้วนะคะ ปิดเลยเดียวอุ้ยปิดแบบนี้เองแล้วก็เราจะ ทำการทาลิปสติกค่ะ ติดมือ เราก็จะมา นี่เลยปัดแก้ม เรามาปัดแก้มกัน นะคะ โอ้ยเปิดไม่ได้อะ เปิดไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้ ลูกค้า ไม่เป็นไรค่ะเอานี้ก่อนไปกันเรามาทำการเขียนคิ้วกันดีกว่าดีไหมคะ โอเคค่ะจะเอาสีอะไรคะ สี นี่เหรอคะได้เลยค่ะ นั่งแต่งหน้าจ้ะหรือว่ายืนแต่งหน้า แม่ค้าก็มี แม่ค้าก็มีคิ้วอยู่แล้วไงคะ อ้าวจะเขียนคิ้วเพื่ออะไรเหรอคะ เสร็จแล้วนะโหคิ้วดำมากค่ะ รอให้แม่มาก่อนได้ไหมคะ ทำไม เปิดได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอลูก
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็นี่
นี่เรานี่เราแต่งหน้าหรือเราโครงการแก้มลิงคะ เราจะไปดูงานโครง เราแต่งหน้าเพื่อที่จะไปดูงานโครงการแก้มลิงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
มันคือโครงการอะไรคะ
คนการแต่งหน้าค่ะ
<laughs> แต่งหน้าไปอะไรคะ
แต่งหน้า จะแต่งหน้าไปโชว์เขาไงคะ
เอายืนขึ้นแม่มองไม่เห็น นี่รางวัลของคนเก่ง
เย้
คืออะไรคะ
ขนมคือขนมค่ะ
ขนมอะไรไหนมองไม่เห็นเลย ไหน
ค่ะ
มองไม่เห็นเลย โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
ฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังบ๊ายบายหรือยัง
สวัสดีแล้วไง
บ๊ายบายหรือยัง
บ๊ายบาย